สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมากินกล้วยน้ำว้าค่ะ เป็นกล้วยพื้นบ้านนะคะ เป็นกล้วยพื้นบ้านของไทยที่มีรสหวานนุ่มนะคะ เนื้อสีขาวอมเหลือง อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุนะคะ ใยอาหารนะคะ มีกากใยทำให้ไม่ท้องผูกนะคะ กินกล้วยนะคะ อันนี้ไม่แพงนะคะเพื่อนราคา มี ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทนะคะ มีอยู่สามราคาค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ ค่ะ หวีพอดีนะคะ เพื่อนหวีพอดีกิน มีลูกดิบด้วยนะ เขาขายทุกวันนะคะ เปิดขายทุกวัน เปิดเป็นร้านขายกล้วยนะคะ แล้วก็มี เมนูกล้วยแขกนะคะ กล้วยแขก กล้วยดิบก็มีนะคะเพื่อน อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ แร่ธาตุ แล้วก็ใยอาหารสูงมีประโยชน์หลายด้านนะคะ เช่นช่วยในการขับถ่าย บรรเทาอาการท้องผูกและท้องเสียนะคะ บำรุงระบบประสาทและหัวใจนะคะ ป้องกันโรคโลหิตจาง นอกจากนี้ยังสามารถนำมากอบมาประกอบอาหาร แล้วก็แปรรูปได้หลากหลายเมนูค่ะ กล้วยนะคะ ผลดิบก็กินได้ ผลสุกก็กินได้ ปลูกกล้วยก็ มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ เพื่อนกล้วยนะคะ ใบตอง ปลีกล้วย หยวกกล้วยนะคะ เพื่อนๆ เชือกกล้วยนะคะ ปอกล้วย เชือกเอามามัดของนะคะ นี่ดิบก็มีนะคะ เพื่อนดิบก็ราคาเท่ากันค่ะ เขาวางไว้แบบนี้ก็สุกนะคะ เพื่อนจอดซื้อเวลาเราผ่านมานะคะ เออหวีหนึ่งมันสวย ซื้ออีกหวีหนึ่ง <laughs> ห้าสิบบาทค่ะ สองหวี แล้วก็ซื้อกล้วยหอมทองด้วย สองลูก สิบห้าบาทค่ะ อันนี้ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ราคาพอดีกินนะคะ ราคาสวยงาม ลักษณะทั่วไปของกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นผลไม้พื้นบ้านของไทย นิยมรับประทานทั้งผลสุก หรือนำไปแปรรูปเป็นอาหารขนมค่ะ ทำกล้วยฉาบนะคะเพื่อน ทำกล้วยฉาบ เอา อ่า กล้วยดิบนะคะ กล้วยดิบหั่นหั่นแล้วก็ ล้างด้วยกรรมวิธีนะคะ ทำด้วยกรรมวิธีทำกล้วยฉาบ มีลักษณะผลอวบนะคะ ผลอวบอ้วน เปลือกบาง เมื่อสุกจะเป็นสีเหลืองทอง สีเหลืองสวยนะเพื่อนๆ ต้นกล้วยเป็นพืชที่สารพัดประโยชน์ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกส่วนนะคะ ตั้งแต่ใบ เรียกใบตองนะคะ หัวปลี หยวกกล้วยไปจนถึงลำต้นค่ะ รากก็ได้นะเพื่อนๆ รากเหง้าของเขานะ ประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ระบบขับถ่ายมีใยอาหารสูงช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้แก้อาการท้องผูกได้ดีนะคะ โรคกระเพาะนะคะมีสารเทนนินในกล้วยดิบช่วยรักษาอาการแสบท้องและแผลในกระเพาะอาหารค่ะ นำมาคลุกกล้วยดิบมาตำนะคะกล้วยดิบมาตำ เขารักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะบำรุงสมองและระบบประสาทอุดมด้วยวิตามิน บี หก ช่วยสร้างสารสื่อประสาทนะคะทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นนะคะ หัวใจและหลอดเลือดค่ะหัวใจและหลอดเลือดมีโพแทสเซียมสูงนะคะ ช่วยควบคุมการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด ลดความดันโลหิตด้วยค่ะป้องกันโลหิตจางมีธาตุเหล็กสูงช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง ภูมิคุ้มกันนะคะอุดมด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะเพื่อนๆ การนำไปใช้นะคะรับประทานสดรับประทานผลสุกได้ทันทีนะคะประกอบอาหารนำไปต้มปิ้งย่างหรือทำขนมเช่นกล้วยบวชชีนะคะ กล้วยปิ้งอร่อยนะคะเพื่อนๆกล้วยปิ้งแล้วก็ทำน้ำจิ้มหวานๆนะคะ แปรรูปนะคะทำกล้วยตากกล้วยฉาบหรือนำไปเป็นส่วนผสมในขนมหวานค่ะ นำผสมแป้งนะคะทำผสมแป้งแล้วเป็นกล้วยกล้วยนึ่งนะเพื่อนๆ เอาขยำขยำใส่แป้งนะอร่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ใบตองนะคะ อร่อยดีนะคะกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้านะคะเป็นกล้วยพันธุ์หนึ่งพัฒนามาจากลูกผสมระหว่างกล้วยป่ากับกล้วยตานีนะคะ บริโภคกันอย่างแพร่หลายนะคะปลูกง่ายรสชาติดีนะคะ เมื่อมีประโยชน์ก็มีโทษนะคะเพื่อนๆอย่ากินเยอะนะมันท้องอืดนะ <laughs> แน่นท้องนะคะโพแทสเซียมก็เยอะนะคะเหมือนกล้วย อะไรนะกล้วยหอมทองนะคะ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์หลากหลายทั้งการขับถ่ายบำรุงร่างกายและลดความเครียดแต่มีโทษหากรับประทานมากเกินไปโดยอาจทำให้ท้องอืด นะคะท้องเสียระดับน้ำตาลในเลือดสูงหรือโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินไป โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคหัวใจและไตนะคะ หมอห้ามกินนะเพื่อนๆผลไม้ที่เป็นสีเหลืองนะคะ นอกจากนี้ควรกินในปริมาณที่เหมาะสมและไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานเกินไปนะคะเพื่อนหวีหนึ่งก็กินหมดก็ อีกเว้นสักระยะหนึ่งนะคะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งเนาะ <laughs> ถ้าเจอก็ซื้อนะคะเพื่อนๆกล้วยนะคะ หลายคนก็หวีหนึ่งก็แป๊บเดียวนะคะ คนละลูกสองลูกเนาะ ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้านะคะ ช่วยเรื่องการขับถ่ายนะคะ กล้วยน้ำว้ามีใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและทำให้อุจจาระนิ่มขึ้นนะคะ แก้ปัญหาท้องผูกและบรรเทาอาการริดสีดวงทวารค่ะ และก็บำรุงร่างกายอุดมด้วยแร่ธาตุสำคัญ เช่นแคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และโพแทสเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ ป้องกันโรคโลหิตจางและบำรุงหัวใจนะคะ แก้โรคกระเพาะนะคะ กล้วยน้ำว้าดิบนะคะ มีฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการท้องเสียค่ะ ลดความเครียดนะคะ มีสารทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเอนโดรฟินค่ะ ช่วยให้รู้สึกสงบผ่อนคลายและคลายเครียดนะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ใยอาหารในกล้วยช่วยให้รู้สึกอิ่มนานและลดความอยากอาหาร ทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ดีค่ะ โทษของกล้วยน้ำว้านะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ กล้วยหาม กล้วยที่ยังไม่สุกเต็มที่ มีสารแทนนินสูงอาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหาร และทำให้ท้องอืดได้นะคะ กินสุกนะคะเพื่อน กินสุกพอดีนะคะ อย่ากิน อย่ากินห่ามๆนะมันฝาดนะเพื่อนๆ อืม ถ้าสุกแล้วก็ค่อยกินนะคะ บางคนก็ไม่ชอบกินสุกๆนะ บางคนก็ไม่ชอบกินที่ไปมันเป็นเปลือกดำๆแล้วนะคะ กินเยอะก็เป็นมีน้ำตาลนะคะ เขาเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลหวานมากๆนะคะ เพื่อนๆกล้วยน้ำว้า น้ำตาลในเลือดสูงนะคะ กล้วยน้ำว้ามีค่าดัชนีน้ำตาลนะคะ สูงหากรับประทานมากเกินไปอาจทำให้ระดับระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นนะคะ และส่งผลเสียต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ คนที่กินยาเขาไม่กินนะคะ กล้วยพวกกล้วยพวกส้มนะคะ ผลไม้หวานๆเพื่อนๆมะม่วงนะคะ มะม่วงสุก มีโพแทสเซียมสูงนะคะ การรับประทานกล้วยน้ำว้ามากเกินไปอาจทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ โรคหัวใจเต้นผิดปกติ หรือโรคไตค่ะ แล้วก็ภาวะอ้วนนะคะ กล้วยน้ำว้าให้พลังงานสูง หากบริโภคมากเกินไป อาจจะสะสมเป็นไขมันส่วนเกิน และทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เพิ่มน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆทั้งเพิ่มทั้งลดนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ ประโยชน์และก็สรรพคุณร้อยแปดพันประการของกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆนำมาเล่าสู่เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ